ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUKKIK Channel อีกเช่นเคยนะ ก็คลิปนี้กิ๊กก็จะมาตามแกน สี่ วี สี่ ตามเคยนะ เวลาทุกคนเล่นเกมมาทุกคนเคยมีปัญหาการเล่นไม่ออกบ้างไหมคะ แบบเวลาเราเล่นไปนานๆอย่างเงี้ยเราก็จะยิงคนไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้มีวิธีแก้มาดูกันได้เลย ก็ skill ที่กิ๊กแนะนำให้ใช้ก็มีดังนี้เลยนะคะ ก็เซตนี้ก็จะเป็นเซต skill ปาระเบิดนะ ตัวแรกเลยตัวนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะก็คืออันวาโล อันวาโลนี่ต้องมีร่างสองนะคะ ก็คือถ้าร่างสองเนี่ยเราจะปาได้สามลูกเลยนะ skill ที่สองก็คือ skill โมโคนะ อย่างเช่น เราปาไปดาวอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวอื่นมันอาจจะอยู่ด้วยกันเงี้ยมันก็เปิดจุดให้เพื่อนเข้าไปชาร์จได้นะ ต่อไป skill ที่สามก็คือ skill คูนะ ก็คือแบบต้นเกมเนี้ยเวลาเราเปิดจุดอะเราก็จะเห็นตัวศัตรูใช่ไหมแล้วเราก็จะปาระเบิดดักได้เลย ส่วน skill ที่สี่อันนี้ทุกคนเลือกเล่นได้ตามใจเลยนะ ก็คือจะเล่นตัวอะไรก็ได้นะที่แบบมีประโยชน์ต่อเราหรือว่ามีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมก็ได้นะ ต่อไปก็เป็น skill สัตว์เลี้ยงนะ skill สัตว์เลี้ยงกิ๊กแนะนำให้เอาบิตตันไปนะก็คือเป็น skill ปาระเบิดไกลนะ ที่กิ๊กแนะนำก็จะมีเท่านี้นะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กิ๊กด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เกมนี้กิ๊กก็กดมากับน้องๆสามคนอีกตามเคยนะ ก็คือเกมแรกอะกิ๊กลืมซื้อระเบิดนะ เผลอไปซื้อปืนเงี้ย ปกติกิ๊กไม่ได้เล่นระเบิดนะ แต่ว่าช่วงนี้กิ๊กเล่นไม่ค่อยออกนะ ก็เลยแบบเออมาหัดเล่นระเบิดสักหน่อย
First blood.
เอาน้องขึ้นโล่ โอ้โหว่าจะชุบสักหน่อย อุ้ยอย่าล้านนะเรายิงขึ้นโล่แล้ว เลยไม่ได้ใช้ระเบิดเลย ลืมซื้อ ว่าจะไปขอน้องน้องก็ซื้อปืนมาแล้วอีก เกมนี้ไม่พลาดแน่ซื้อระเบิดมาแล้ว คือกิ๊กก็ยังปาไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะ เกมนี้ที่กิ๊กไม่เล่นโมโคก็เพราะว่าน้องในตี้กิ๊กคือเอาโมโคมาแล้วนะ กิ๊กก็เลยเอา skill อื่นมาแทนนะ ยังปาระเบิดไม่ได้ไม่เห็นจุดคนเลย เขาเล่นขวาหมดเลยนะ อย่างนี้ก็หวานพี่สิ เห็นไหมคือน้องในตี้กิ๊กเอาใบมานะ แล้วก็เล่นโมโคด้วย พอน้องใบโดนไงคือกิ๊กก็จะปาระเบิดได้นะ ก็เรียกว่าเป็นการ combo skill คู่เลยละกัน
First blood. Double kill.
Triple kill.
คือ skill ในทีมที่กิ๊กเล่นน่ะ คือไม่มี skill ตายตัวนะ ก็คือเปลี่ยน skill ไปเรื่อยนะ แล้วแต่แบบว่าเราอยากเล่น skill อะไรเงี้ย เกมนี้อยากเล่นระเบิด เกมนี้อยากยิงอะไรเงี้ย กิ๊กก็เปลี่ยนเล่นนะ กิ๊กไม่ได้เล่นตลอดนะ โห อันนี้ปาไม่โดนเลย ดูดิ เอา skill ปาไกลก็คือปาออกหลังไปเลย แต่กิ๊กก็ตัดสินใจเข้ามาชาร์จเลยนะ
First Double kill.
โอ้โห ตั้งไอ้บอลร้อย ร้อยลูกแรกไม่พอคือร้อยสองลูกเลยอะแป๊บเดียวสามศูนย์แล้วอะก็คือคลิปนี้กิ๊กจะเล่นให้ดูสองเกมนะ เพราะว่าคลิปมันสั้นไปหน่อยเปิดจุดแล้วเขาไม่ดันนะ กิ๊กก็เลยดันเข้าเลยกิ๊กเห็นอยู่ด้านหลังนะ โอ้โห ปาโดนแค่ห้าสิบเอง เนี่ยคือน้อง เอ้า น้องเนตตี้เอาระเบิดมาให้นะ แต่ว่ากิ๊กเก็บไม่ได้อะ ก็เลยดาวเลยเฮ้ย ขวาตรงน้องมีนี่หว่า น่าจะดาวนะ
Double kill.
โอเค เกมแรกก็ชนะไป สี่ศูนย์ เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปต่อเกมสองกันเลยนะโอเค ตอนนี้เกมที่สองแล้วนะคะเกมนี้ก็ลืมซื้อระเบิดอีกแล้ว ปกติซื้อปืนเล่นไงแบบมันชินอะ กิ๊กโดนใบ้นะกิ๊กเลยไม่เข้า ไปมีตัวอ้อมซ้ายมาตัวหนึ่ง โอ้โห เนียนจัด <laughs> เนียนจัดเลยอะ น้องดาวอ่ะ น่าจะชุบได้นะ อ้อมขวามาตัวหนึ่งแล้วอะ
First blood.
แต่เดี๋ยวกิ๊กเล่นในเลยนะ ช่วยน้องยิงก่อน ดาว เอ้า กิ๊กจะยิงไอ้ตัวนั้นนะแต่มันล็อกตัวดาวอะ
Double kill.
โอเคนำมาก่อนหนึ่งศูนย์นะ โอ้โห วิ่งเลี้ยงหน้ามาสามตัวเลย โอ้ยกิ๊กโดนใบ้อ่ะ เอาไว้ก่อนละกันระเบิด เดี๋ยวมันปาไปแล้วมันออกลูกเดียวมันไม่คุ้มอ่ะ เดี๋ยวรอใบ้หายก่อนนะค่อยเล่น น้องๆกิ๊กก็ไม่กล้าเข้าเลยนะ คือกิ๊กไม่ได้เปิดดาวให้ทีม คือรอให้กิ๊กเอาระเบิดปาเปิดให้ดาวก่อนนะ แต่กิ๊กโดนใบ้ไง โอเคใบ้หายแล้ว โอ้โห กระโดดมาให้เห็นจุดขนาดนี้ ก็เสร็จพี่ดิน้อง เนี่ยกิ๊กเปิดดาวแล้วทีมก็รอเข้ากันเลยนะ
First blood. Double kill.
เอ้า โอ้โห มาดักหน้าเลย
Double kill.
สวย ตกใจหมดเลย คิดว่าเพื่อน โอเคนำมาสองศูนย์แล้วนะ โอ้โห เปิดจุดขึ้นตัวเดียวเอง เขาอยู่กระจายกันนะ น่าจะกลัวระเบิดกิ๊กกันนะ ไม่เห็นตัวเลยว่ะ น้องโดนใบ้ว่ะ อุ๊ย เกือบโดนระเบิดไง น่าจะอยู่ข้างในนะ เอ้า โอ้โดนใบ
First blood.
เอ้า หลังยิงกิ๊กได้ไงอะ คิดว่าน้องดูให้อยู่ โอ้โห อดเล่นแน่เลย ต้องยืนพันยา ออกไม่ได้อีก
Triple kill.
โอ้โห อดคิวเลยเกมนี้ ไม่เป็นไร เอาไว้เกมหน้า เมื่อกี้อะกิ๊กคิดว่าข้างหลังมีน้องดูให้นะ กิ๊กก็เลยจะยิงตัวข้างหน้า แต่น้องไม่ได้ดู จะชนะ สี่ศูนย์ สองเกมติดเลยเหรอเนี่ย โอ้เขาขึ้นขวากันว่ะ ไอตัวนี้มาจากไหน วิ่งข้างล่างมาเหรอ เกือบตายเนี่ย
Double kill.
ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย